สระยาก
มันยากเพราะมันต้องเฮ็ดละเอียด
เออแต่ว่ามันดึงบ่ได้
เอาผมต่อเจ้าเห็นบ่ผมต่อแม่
มันดึงแรงบ่ได้มันเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไป
แม่น แม่น
โอ้โหบ่เคยเฮ็ดต่อของเขาอ๋อเวลามันดันหลุดของเขาเนาะ ต้องค่อย
มันหนายากแต่ประเด็นมันหนาเฮ็ดเทื่อ400เด้บ่ได้เฮ็ดถูกๆเพราะว่าผมมันถ้าเราคำนวณหัวแล้ว เราก็ตีหัว อืม
หมายถึงว่ามันยากมันค่อยๆเฮ็ดไปได้
ผมต่อมันบ่ได้มันติดกิ๊บอะ
มันดึงบ่ได้
มันต่อมันบ่ได้คือผมธรรมชาติ
มันสิดึงแรงคือธรรมดาบ่ได้
มันบ่ได้เลย แม่นเราเฮ็ดลำบาก
โอ้โหมันก็บ่
แต่ก็เฮ็ดเดะแต่ก็รับแต่ว่า
แต่ว่าเวลาสำคัญเฮ็ดบ่ได้
เขาสิมาเร่งช่างบ่ได้เพราะว่าช่างบ่เอา ช่างเฮ็ดบ่ได้ เรากำหนดเวลาบ่ได้ ต้องมาก่อน
คล้ายๆว่า
กำหนดช่างไม่ได้แต่ว่าแบบนี้กำหนดช่างมาเลยช่างเฮ็ดคราวเดียวแล้ว
อันนี้มันดึงเอาเหนือมันอันนี้มันดึงเขาบ่ได้มันดึงเขา
จ้ะ มันเฮ็ดเร็วบ่ได้เพราะว่ามันผมต่อ แต่ช่าง
มันต้องค่อยประณีตประณีต
บ่ได้เล่นโตนะ คุณต้องรู้ว่าคุณทำอะไรมา
เขาก็ไม่ได้นี่เขาก็สิสร้างคือกันเนาะ
คุณต่อผม บ่ทำไม่ได้เลย ก็เลยคือการใช้วีมือใหม่ก็มาก็ว่า เจ้าเฮ็ดบ่จริงข้อยเฮ็ดบ่เจ้าบ่ได้ข้อยตัดเจ้าอยากได้เร็วแม่นบ่ ข้อยตัดความยาวให้เจ้าได้แต่ตัดหางตัดบ่ได้ข้อยบอก บ่ทันได้นิ่มคุณสิมาฟ้าวข้อยบ่เอา บ่แม่นนั่งเว้าลูกค้าได้ยาย ตัวลูกค้าก็เจ็บช่างก็ทำไม่ได้ถูกบ่ล่ะ ไม่ได้ทั้งสองทาง แต่บอกเลยพี่เท่านี้เท่านี้ไม่ต้องกำหนดเวลา ต้องแก้ให้นิ่มนะคะทำไมอ่ะพี่ก็มาตัดไม่ได้ เราก็เจ็บพี่ก็ตัดไม่ได้ แต่ถ้าผมมันเร่งมากเร่งมาเลยมันเร่งมัน แบบนี้เขาสิเอามัดจำยายนัดแล้วบ่มาอยู่คือเจ้าเฮ็ดไว้แล้วจะบ่โอนเงินเจ้าก็บ่ได้นี่
ดูนี้กันเนาะ
เฮาสิเออ
แต่ที่
ก็คือนัด
ใช่
บ่มาจั่งซี้
แต่ว่าคันคนรู้จักกันอีหลีสนิทกันแล้วมาประจำนี่ก็ได้อยู่
แม่น
รู้จักกันแล้วคันวันรุ่นมันบ่มากูก็สิ
เออ
คือไหนมันเว้ากันได้แต่ว่าซุมบ่รู้จักกันน่ะ
เราก็เอาบ่
เออแต่ว่ารบกวนโอนมาเลยนะคะ เขาบอกทำไมต้องโอนล่ะบางคนสั่งแล้วลืมหนูลืมแล้วไม่มาเอาไม่รู้จะไปขายให้ใครเนาะ
เราก็รู้จักว่า บ่แม่น
ยิ่งสั่งหลายๆแฮ่งต้องเอา
บ่แม่นเราบ่อยาก ขายผลงานเราเดะแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่อยากขายแต่ว่า
แต่ว่า แต่คนสิมาแน่นอน
สิมาสั่ง10ถุงสิบ่มาเอาเราสิไปขายผู้ใด
แม่น